ทุกคืนตอนตีสามกระดิ่งหน้าบ้านของผมสั่นเบาๆครับทั้งทั้งที่ไม่มีลมไม่มีใครเดินผ่านแต่ที่มันน่ากลัวมากกว่านั้น คือวันไหนที่กระดิ่งเงียบวันนั้นจะมีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณพีทเป็นนักออกแบบเว็บไซต์ที่เพิ่งซื้อบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านจัดสรรแถบนนทบุรีครับหน้าบ้านติดกระดิ่งลมเอาไว้เป็นสีน้ำเงินใบเล็กๆห้อยอยู่ที่หน้ารั้วประตูเนื่องจากคุณพีทได้ซื้อบ้านต่อมาจากเจ้าของเก่านะครับซึ่งเขาไม่ยอมเอาไปด้วยและคุณพีทก็มองว่าเออมันสวยดีฟังแล้วเนี่ยมันน่าลื่นหูก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นครับ แต่ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์คุณพีทเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าทำไมกระดิ่งอันนี้มักดังช่วงเวลาตีสามพอดีเป๊ะๆฮะเพราะว่าเสียงกระดิ่งนั้นเนี่ยตามปกติมันจะต้องดังหลังจากที่มีลมเท่านั้นอันนี้คือตามปกติเลยครับหรืออาจจะมีคนไปแตะโดนมันก็ต้องดังครับกิ้งกิ้งอะไรว่าไปครับปัญหาคือในคืนแรกที่คุณพีทได้ยินนั้นมันมีเสียงครับเสียงกิ้งกิ้งนี่แหละครับแต่ว่าพอดูที่กล้องวงจรปิดหน้าบ้านกลับไม่มีลมนะครับไม่เห็นแมวไม่เห็นอะไรเลย แล้วคืนต่อมาครับ คุณพีทเลยลองดูที่กล้องวงจรปิดครับในช่วงช่วงเวลาเดียวกันที่ตัวเองได้ยินเสมอจากนั้นได้จับเวลาคุณพีทเลยรู้ว่าช่วงเวลาตีสามครับกระดิ่งมันสั่นเอง มันสั่นเหมือนกับว่ามีคนจับเขย่าแบบเบาๆแค่ทีเดียวเท่านั้นครับในวันรุ่งขึ้นคุณพีทได้ข่าวว่าป้าแสงเพื่อนบ้านวัยเจ็ดสิบปีเสียชีวิตในห้องน้ำเมื่อคืนตอนแรกคุณพีทก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ จนกระทั่ง คืนถัดไปกระดิ่งมันสั่นอีกแล้วครับและเช้าวันนั้นมีคนในซอยถัดไปนะถูกไฟช็อตตายครับคุณพีทก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยคนในหมู่บ้านจะตายกันติดแบบนี้มันเป็นไปได้หรอ แล้วในคืนนั้นครับต่อมาเลยฮะกระดิ่งไม่สั่นครับรอบนี้มันเป็นวันพระครับและเป็นวันแรกที่คุณพีทได้อยู่แล้วกระดิ่งมันไม่มีเสียงสักนิดครับในช่วงเวลาเดิม คุณพีทก็เลยนอนหลับไปครับไม่ได้มีอะไรเนาะ แต่ว่าในฝันกลับมายืนอยู่หน้าบ้านของตัวเองพอเงยหน้าก็เห็นกระดิ่งอันนั้นนั่นแหละครับตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านแล้วมีเสียงผู้หญิงอยู่ด้านหลังพูดขึ้นมาว่า คืนนี้เงียบแปลว่าเธออยู่ได้แล้วคุณพีทก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับเป็นเวลาตีสามสิบเจ็ดนาทีและพบว่ากระดิ่ง ถูกถอดออกจากที่ห้อยครับและวางไว้บนพื้นอย่างเรียบร้อยคำถามใครถอดครับพอมาดูกล้องวงจรปิดตรงนั้นไม่มีคนอยู่นะครับแต่อยู่ดีๆกระดิ่งมันร่วงลงมาเองฮะคุณพีทเลยเริ่มสืบกับเจ้าของบ้านเดิมครับว่าตกลงกระดิ่งอันนี้มันเป็นของใครกันแน่เจ้าของบ้านเลยบอกว่าเป็นของแพรซึ่งเป็นลูกสาว ของเจ้าของบ้านเก่าเธอได้เสียชีวิตไปจากการที่โดนคนร้ายบุกเข้าบ้านมาในช่วงประมาณสองปีก่อนครับตอนนั้นคุณแพรยืนอยู่หน้าบ้านในช่วงเวลาตีสามเพราะได้ยินเสียงกระดิ่งสั่นและไม่เคยกลับเข้าบ้านอีกเลยร่างของเธอถูกพบตรงรั้วข้างบ้านถูกตีที่ท้ายทอยจนเสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อของคุณแพรจึงเอากระดิ่งไปแขวนไว้ที่หน้าบ้านครับและพูดกับทุกคนว่าถ้ามันสั่นแปลว่ายังมีคนรอด แต่ถ้ามันเงียบแปลว่ามันมาแล้วหลังจากที่คุณพีทได้สืบเรื่องนะครับกับเจ้าของบ้านได้บอกมาทุกอย่างคุณพีทก็เลยบอกกับตัวเองว่าหากเป็นแบบนี้เราคงอยู่ไม่ได้หรอกในการใช้ชีวิตแล้วเราจะต้องรู้ว่าใครจะตายใครจะไม่ตายในทุกๆคืนเวลาตีสามก็ต้องได้ยินเสียงแบบนี้สม่ำเสมอครับคุณพีทเขาคงไม่ไหวครับในท้ายที่สุดก็เลยคุยกับเจ้าของเก่าและขอเอาเงินคืนทั้งหมดเพราะมันมีเรื่องเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นขายได้ยังไงถ้าไม่งั้นจะเอาไปฟ้องศาลหรือนู่นนี่นั่นครับพอคุยกันเสร็จแล้วเจ้าของก็เลยยอมและเรื่องนี้ก็ได้จบลงครับไม่แน่คุณแพรอาจจะต้องการสั่นเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้รู้ว่าตราบใดก็ตามที่กระดิ่งมันเงียบนั้นแปลว่ามีใครบางคนกำลังที่จะตกเป็นเหยื่อครับหรือถ้าหากมันสั่นก็เป็นการแจ้งเตือนเอาไว้แล้วถ้าเป็นคุณล่ะหากคุณตายไปแล้วคุณจะทำแบบเดียวกับคุณแพรบ้างไหมครับหากคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าฟังก่อนนอน